สวัสดีครับพี่ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมไอเดนกันเลยนะครับผมแล้วก็รอเข้ากันก่อนครับ มันกำลัง
ไอเดนที่ไอกระเด็น
จะเข้าแล้วนะครับผมทุกคนรอมันเข้ากันยาวๆเลยครับ
ไอกระเด็น
เข้าเรียบร้อยแล้วครับผม รอก่อนนะครับผม ทีนี้ก็จะเป็นขอการไม่พูดอะไรนะครับผม นี่ครับผมมันมาแล้ว เราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลย มันมาแล้วนะครับผมมาแล้ว ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ แล้วก็จะไป สุ่มเส้นทางเป็นกะกันก่อนนะ เราไปสุ่มกันเลย โอ้ย ได้แค่หนึ่งเองนะครับผม ก็ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน ไม่ได้อะไรสักอย่างเดียว เลยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผม
โอ้น้ำตาหน่อยน้ำตา
เอ้ย ก่อนจะไปเล่นเดี๋ยวเราจะไปรับของกันก่อน โอเค มีของให้เรารับมากมายเลยนะ เราจะไปรับของกันก่อนเลย รอไปรอยาวๆ เราแตะเพื่อรับของรางวัลกันก่อนนะครับ โอเคครับเรียบร้อย
กินอันนั้นบ่ ยอ
ไปเริ่มเราจะไปเล่นกันแล้วนะ
ยออากาศ
ไปเล่นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะ โอเคครับลบของกันเนี่ยก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปเล่นกันแล้วโอเคไปเล่นกันเลยครับ ก็จะขอ อนุญาตลดเสียงการพูดสักเล็กน้อยนะทุกคน เดี๋ยวค่อยพูดกันตอนเข้าเกมแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะไป พูดกันตัวเข้าเกมกันเลยนะครับ
Are you afraid of the dark? Are you scared? I am you.
รอกันไปนะครับ รอยาวๆครับรอยาวๆ
อืมคือความ
กิน
เขาไม่เก็บ
อืม
เขาไม่เก็บเห็ดเลย
นะครับ มาครับ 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 เราพร้อมแล้ว เข้าเกมได้ แล้วก็เล่นเป็นคาร์บอยนะครับผม ผมขอพูดไว้คำนี้ก็คือ ผมรู้นะว่าตัวอะไร ผม ผมเดาว่าเกอิชาครับ แล้วก็น่าจะเป็นผู้ล่าใจดีนะครับทุกคน ผมเดาเลยนะครับว่าเกอิชาแล้วเป็น แล้วก็เป็นผู้ล่าที่ใจดีมากๆนะครับ ก็คือจะไม่ฆ่าเราจะปล่อยให้เราปั่นไฟแล้วก็หนีออกไปได้นะ หนีออกไปได้อย่างสมบูรณ์แบบกันเลยเลยครับ รอกันไปยาวๆครับ เรามาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน เราไปปั่นไฟดีกว่า
อะไร
โอ๊ย กระตุกครับ กระตุกมาก เน็ตปิงครับ เน็ตปิง โอ้ย มีเพื่อนมาช่วยปั่นนะครับ มาดูกันว่าเราจะกดได้ไหมครับ ผมเดาเลยว่าเรากดไม่ได้นะครับผม อืม เออเออเออ ผมคิดว่าเราน่าจะกดไม่ได้นะครับ
มื้อนี้ขอนอนในเด้อเห็นว่ากัน เพราะว่าเขาจะมีคนโทรมารับ
มันกดไม่ได้นะครับผม
ฟัง
นี่ก็ถ่ายไปยาวๆครับแปดนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีครับ จะถ่ายไปเลยครับ
ให้มีคนโทรมารับให้หน่อย
แปดนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีจะถ่ายไปถึงตอนนั้นเลยนะครับ
ให้เล่น เอาขึ้นไปไว้สูงๆข้างล่างไม่มีครับ
นะครับ กดได้ไม่เอ้ยกดได้นะครับผมผม
แต่ว่าของย่ามันไม่มีเสียง
ผมคิดว่าผมจะกดไม่ได้นะ จะกดได้หรือเปล่าครับ กดได้ไหม กดได้ครับผม โอเค เดี๋ยวรอไปครับ จะเสร็จหรือยัง โดน กดได้ไหม กดได้ครับ กดได้อีกแล้ว กดได้ตลอดเลยนะครับ โอ้ รู้สึกว่าตอนนี้น่าเป็นผู้ล่าใจดีจริงๆนั่นแหละครับ ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนเราโดนสักคนเลยนะครับผม ตอนนี้เหลืออีก เหลืออีกสี่เครื่องแล้วนะครับผม วันนี้ก็ เหลืออีกไม่กี่เครื่องเท่านั้นนะครับ เราก็จะเริ่มเล่นแล้วนะ เพราะมัน เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่เครื่องเท่านั้นนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปยาวครับห้านาทีแล้วนะครับผม ไปปั่นต่อครับ ไปปั่นต่อ ปั่นต่อครับผม ปั่นต่อไม่รอเรานะ ปั่นกันต่อครับ ปั่นกันยาวๆครับ ปั่นกันต่อยาวๆครับ โอ้ย กดได้แล้วครับผม ปั่นต่อยาวๆเลย ได้ไหม ได้อีกแล้วนะครับผม อือหือ ได้กันรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้เหลือสามเครื่องครับผม ผมเดานะ ผู้ล่าใจดีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเกอีชานะครับ คุณคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ ใครตอบเกอีชาเหมือนผมก็ หนึ่ง ใครตอบ มาดามเรดก็ตอบสองครับผม แล้วถ้าใครอยู่ฝั่งผมก็กดไลค์ด้วยนะครับ ใครไม่ได้อยู่ฝั่งผมก็กด dislike ได้เลยนะครับ โอเคครับ อีกสองเครื่อง อีกหนึ่งเครื่องสุดท้ายครับ ไม่ไปผิดทางฮะ เดี๋ยวตามโจรไปดีกว่าครับผม ครับ ตาม ตามหัวขโมยไปฮะ แล้วผมรู้สึกว่าเราจะเจอนะฮะ ผู้ล่าด้วยนะครับผม ซึ่งก็เป็น เหมือนจะเป็นเกอิชานะทุกคน ผมเหมือนเห็นตัวอะไรบินอยู่ แต่ไม่รู้ว่าใจดีหรือใจร้ายนะ ไปรอทางออกดีไหม ไม่ไปดีกว่า ไปปั่นช่วยเพื่อนครับ นั่นครับผม เกอิชาจริงด้วย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ใจดีหรือใจร้ายครับ ใจดีหรือใจร้าย ใจดีครับ ใจดีครับผม เพื่อนผมอยู่ตรงนั้นนะครับ หนึ่งคน ใจดีครับผม ใจดีครับผม ลองไปดูครับ ลองไปดูครับ ลองไปปั่นดูฮะ เนี่ยฮะ เพื่อนผมอยู่ตรงนั้นมันไม่ตีเลยนะครับ โอ้ย เสียวอยู่ เสียวอยู่ เฮ้ย ไม่ตีครับ แสดงว่าใจดีฮะ ผู้ล่าใจดีครับผม เดี๋ยวก็ไปช่วยเพื่อนปั่นดีกว่า มันไม่ตีผมเลยนะครับผม ผู้ล่าใจดีจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ไปต่อกันยาวๆเลยนะครับ โอ๊ย กดไม่ได้ครับ ผู้ล่าใจดีจริงๆนะฮะ มาใกล้ๆแล้วก็ไม่ตีแล้วผมทุกคน แล้วเราก็จะทำแล้วก็จะรีบไปเปิดประตูฮะ เผื่อมันอาจจะตาแดงนะทุกคน บางทีผู้ล่าอาจจะตาแดงนะครับ ผู้ล่าอาจจะแกล้งเรานะครับ เรียบร้อยครับ เปิดเรียบร้อยแล้วประตู ประตูของเราก็ได้เปิดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอไป เราจะไปเปิดประตูกันแล้ว เปิดครับ อืม กระตุกครับ อืม เปิดได้แล้วครับ เปิดได้แล้วครับ ไม่ช้าจังเลย อ๋อ มันกระตุกนะครับ มันก็เลยช้า ใกล้ได้แล้วครับ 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 เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผู้ล่าจะตาแดงครับ เราต้องเปิดไว้ก่อนนะทุกคน ผู้ล่าจะตาแดงนี่เราก็ซวยกันเลยนะ ไปแล้วครับ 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 ผมไปแล้วเด้อ อืม เรียบร้อยครับ หลบหนีได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ